มองเห็นไหม กล้องหลังมันไม่ชัดต้องใช้กล้องหน้าแต่ลุงก็จะมองไม่เห็น ทำไมแก้วมันยาวจังเลยอ่ะ กี่บาทอ่ะ ยาวมาก
ไม่กินดอกน้ำน้ำไม่ไป
ทำไหมอยากทำไหม อยากทำไหมครับ เอาไปดิ
หนูทำเองไม่ได้จะให้ลุงเขาทำ
แขนสั้นเหรอ
ไม่มีแรง จะให้ลุงเขาทำให้หนูอะ
เดี๋ยวก็ให้มัน
เอาเกียร์ได้แล้ว มีนาสอนพี่เขาเกียร์
พี่กันไอติมมันเย็นไหม
เย็นหรือร้อน เย็นหรือร้อนครับ เย็นหรือร้อนเย็น
สตรอเบอรี่อร่อยกว่า
เหรอ สตรอเบอรี่มันจะมีรสเปรี้ยวอันนี้มันจะหวานอย่างเดียวใช่ไหม
วันนี้พี่จ๋ากินแต่ช็อกโกแลตวันนี้ นะ ช็อกโกแลตจะดำแล้วอันนี้ก็ช็อกโกแลต
กินแต่ช็อกโกแลต
แต่ตัวหนูก็ไม่ค่อยดำนะ
ก็เริ่มดำแล้ว
ตัวหนูอ่ะ
แกขาว ขาวจะไข่เปลือก
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ต้องให้มันเย็นก่อน นาก็ยังขาวปกติ นาไม่กินได้ไหมอ่ะ
มาลงช่วย อ้าวมีนา เอาบอกพี่เขาม้วนแล้วม้วนยังไง เออพี่เขาม้วนเป็นนี่เดี๋ยวอย่าเพิ่งรอแป๊บนึงแป๊บนึง
ให้มันแข็ง
ให้มันแข็งก่อน รอแข็งแป๊บนึง
แข็งยัง
เห็นมีนาไหม เห็นมีนาไหม เห็นมีนาไหมเห็นไหม เห็นพี่เขาไหม
รู้วันนี้ไม่ละลาย
มันคืออะไร
แข็ง
คืออะไร
ไอติมไม่ละลาย
เออทำไมล่ะ สงสัยลุงต้องไปม้วนให้แล้วเนี่ยเฮ้ยพี่เขามีแรงเว้ย มีนาเอาเล็กให้พี่เขาดิ
ไปแล้วลูก
ให้ลุงทำให้ไหม
ไหวไหมไหวไหม ไหวไหมเฮ้ยไหวอ่ะ เฮ้ยสวยด้วย
ตัวมัน
สวยด้วย <laughs> ตัวใหญ่แรงเยอะ เอาอันเนี้ยเอาเกียงอันเนี้ยดันมาสิดันมาปกติเหมือนเมื่อกี้แหละดันมาเลย ดันมาเลยเอาแบบเมื่อกี้แหละแล้วก็เอาเกียงนี้ช่วยดันมานี่หนูก็ทำอย่างนี้ เข้าใจไหมอ่ะ ข้างหนึ่งถือนี้ข้างหนึ่งถือนู้น เออ
เป็นแล้วไม่ต้องไปนี่มัน
แล้วได้แล้ว